เซอร์ไพรส์วันเกิดน้องชอปเปอร์ อบอุ่น น่ารัก ครอบครัวโตเกียวมิวสิคค่ะ
ก่อนอื่นกะขออวยพรนะคะ Happy Birthday น้องชอปเปอร์ค่ะ ขอให้น้องชอปเปอร์มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารค่ะพี่น้อง บอสบิ๊ก ใจใหญ่ เซอร์ไพรส์ชอปเปอร์หลังเวทีค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะโตเกียวมิวสิกไปทำการแสดงที่จังหวัดสกลนครค่ะพี่น้อง ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งค่ะ เป็นวันเกิดของน้องชอปเปอร์นะคะ เกิดวันที่ สาม กันยายนค่ะพี่น้อง บอสบิ๊กเพิ่นกะมาเซอร์ไพรส์หลังเวทีเนาะค่ะเนาะ โดยนะคะ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะ เพิ่นโพสต์ลงเมื่อ ยี่สิบสี่ นาทีที่แล้วค่ะ เพิ่นบอกว่าเซอร์ไพรส์น้องชอปเปอร์อยู่หลังเวทีคอนเสิร์ต เป็นจังไหนนั่น มื้อนี้อุ้มนำคลิปมาให้พี่น้องนะคะ F เอฟ ซี แล้วก็อันแม่ๆนะคะ รับชมรับฟังค่ะพี่น้อง จังใดเฮาก็ไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ
เอาได้บอก เอาได้บอก แม่แซมล่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday to you.
อ้าว
แล้ววันนี้แต่งตัวแบบแบวมากแบบ
หนาวมาก
หมวกคุณคุณนะนี่
เหมือนสกลนครหนาวประมาณลบลบสิบองศา
หมวกมันระยองเลย
เอาก็แต่งบ้างมันเกิดแบบ
เออ
ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะ
บอสอวยพรค่ะ บอสอวยพรหน่อย
ขอให้สุขภาพแข็งแรง อันใดอันหนึ่งสำคัญมาก แล้วก็ให้ เอฟ ซี เยอะๆ แฟนคลับเยอะๆ ขอให้อยากได้อะไรก็สมปรารถนา Happy Birthday ครับ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปมาแล้ว มาถ่ายรูปมาออกมา
ค่ะ หลังจากโพสต์คลิปลงนะคะ แม่คิงค่ะ เพิ่นก็มาอวยพรวันเกิดของน้องชอปเปอร์นะคะเนาะว่าวันนี้วันคล้ายวันเกิดของน้องชอปเปอร์โตเกียวมิวสิค ชอปเปอร์โตเกียวมิวสิคแม่คิงขออวยพรให้ชอปเปอร์สุขภาพ แข็งแรง มีความสุขมากๆ และขอให้หนูประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานยิ่งๆขึ้นไปนะลูก เป็นที่รักของ เอฟ ซี และร่วมสร้างสรรค์ผลงานดีๆ กับโตเกียวมิวสิคให้เฮงๆ ปังๆ ตลอดไปจ้า อันนี้คือคำอวยพรจากแม่คิงนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเนาะค่ะ ก้องวายุโตเกียวมิวสิคก็ได้มาอวยพรวันเกิดบอกว่า สุขสันต์วันเกิดครับเพื่อนชอปเปอร์โตเกียวมิวสิคสุขภาพแข็งแรง กินข้าวแซ่บๆร่ำด้วยเงินทองนะครับนะคะ ก้องวายุก็มาอวยพรค่ะ หลังจากนั้นค่ะเนาะชอปเปอร์นะคะเนาะก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ค่ะ เพิ่นบอกว่าอบอุ่นมากๆครับ รักมากๆ ครอบครัวโตเกียว ขอบคุณจากหัวใจนะครับว่าซั่นค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ต่อเพิ่นบอกว่า ขอให้น้องชอปเปอร์สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขทั้งค่ายนะจ๊ะ Happy Birthday ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์ต่อค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่า ครอบครัวนี้น่ารักเสมอสุขสันต์วันเกิดนะครับชอปเปอร์สุขสันต์วันเกิดนะคะ รักค่ายนี้น่ารัก ครอบครัว ครอบครัวอบอุ่น อบอุ่นมากๆเลย ค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะ เพิ่นบอกว่าทางบอสนี่ อันเพิ่นมีความเอ็นดู เพิ่นมีความใส่ใจนะคะ กับทีมงานทุกๆคนนะคะ บอสบิ๊กน่ารักมากๆเลยค่ะ ซึ่งน้องชอปเปอร์ก็ได้มาอยู่ร่วมกับค่ายโตเกียวมิวสิกสักพักหนึ่งแล้วนะคะเนาะเพิ่นก็มี เอฟ ซี แม่ๆเข้ามานะคะเนาะต่อด้วยคอมเมนต์นี้ค่ะ มีความสุขมากๆเลยจ้า เกิดวันเดียวกันเลยว่าซั่นสุขสันต์วันเกิดค่ะน้องชอปเปอร์อบอุ่นมากๆค่ะค่ะชอปเปอร์เพิ่นก็มาตอบว่าอบอุ่นมากๆเช่นกันนะคะเพิ่นก็ดีใจนะคะเนาะที่ได้เข้ามาร่วมงานกับค่ายโตเกียวมิวสิกซึ่งครอบครัวโตเกียวนะคะก็มีแต่คนน่ารัก บอสบิ๊กก็ใส่ใจน้องๆในค่ายดีมากค่ะบ่ว่าสิเป็นเรื่องที่อยู่ที่พักที่อาศัยนะคะเรื่องอาหารการกินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเนาะ ตอนนี้ค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะเพิ่นมีคิวงานหลายหลายพี่น้องล่าสุดมื้อนี้เพิ่นก็ไปทำการแสดงที่จังหวัดสกลนครค่ะเพิ่นก็ได้มาเซอร์ไพรส์น้องชอปเปอร์อยู่หลังเวทีนะคะนี่แหละค่ะคือความน่ารักของบอสบิ๊กความใส่ใจของทีมงานนะคะเนาะซึ่งเฮ็ดให้น้องชอปเปอร์นี่อบอุ่นใจมากๆเลยนะคะเพิ่นซึ้งหลายพี่น้องเห็นท่าเพิ่นเป่าเค้กบ่พี่น้องโอ้ยเห็นแล้วก็ซึ้งใจแทนเนาะค่ะเนาะถึงแม้ว่าวันนี้น้องชอปเปอร์ อ่าไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะคะ เป็นวันเกิดเขาเขาก็ไปเซอร์ไพรส์อยู่ที่อ่าสกลนครเนาะแต่ว่าน้องชอปเปอร์นี่ก็เป็นเด็กกตัญญูด้วยค่ะ เวลาเพิ่นกลับบ้านหาพ่อหาแม่เพิ่นเนาะค่ะเนาะเขาก็จะได้มาลัยนะคะ เป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่ทุกครั้งที่เขากลับบ้านนะคะ เพราะว่าแม่แม่ เอฟ ซี นี่เพิ่นกะนะคะ ดูแลเอาใจใส่สนับสนุนน้องชอปเปอร์ดีมากนะคะจั่งใดก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่นะคะ คอยสนับสนุนน้องอ่าชอปเปอร์โตเกียวมิวสิคด้วยนะคะ อันซึ่งเพิ่นออกอัลบั้มมานะคะ เพิ่นร้องเป็นเพลงแรกของเพิ่นที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ให้น้องชอปเปอร์เป็นคนขับร้องชื่อเพลงเจ้าไปอยู่ไสมาค่ะพี่น้อง จังใดกะสนับสนุนน้องชอปเปอร์นี่เด้อค่ะอีกคนนึงเนาะซึ่งน้องเป็นคนที่เสียงดีมากนะคะเนาะเป็นคนน่ารักยิ้มเก่ง เป็นได้ทั้งแดนเซอร์นะคะของโตเกียวมิวสิคแล้วก็เป็นทั้งศิลปินนักร้องโตเกียวมิวสิคความสามารถล้นเหลือจริงๆค่ะพี่น้องนะคะ นี่ละค่ะอุ้มกะนำข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังกันค่ะพี่น้องจังไดกะฝากพี่น้องเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลให้นำแน่เด้อค่ะเด้อเพื่อว่าสิได้มาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆให้พี่น้องได้ฟังกันค่ะพี่น้อง อันช่วงนี้ก็สิได้ลงคลิปแหน่บ่ได้ลงคลิปแหน่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าอาจจะติดงานประจำอยู่ค่ะข่าวอาจสิบ่ได้อัปเดตได้แบบว่ามื้อต่อมื้อเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็สิเอามาเล่าเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้อุ้มต้องขอจบไปก่อนเด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ